ลองเปลี่ยนแนวสตรีมไหม ลองแนว IShowSpeed แบบสตรีม vlog
ผมอะอยากทำผมอะพูดตรงๆกับคนดูเลยผมอะอยากไป stream ข้างนอกบ้างว่าบางทีแบบว่ามันเม้นทั้ง donate อะไรอย่างเงี้ย
เรียนรู้ แค่ต้องสอนเขาแบบเคร่งครัดเลยว่าคาแรคเตอร์พี่อาอ๋อย
ไปกูเจอกูจะเอามีดกูจะไปหามึง ไอ้เรื่องค่าใช้จ่ายสูงไม่สูงอะถ้ามันอยากได้จริงๆอะมันไม่เกี่ยวหรอกครับเพราะว่ามันก็เป็นเงินของเราที่เราหามาหามาได้ถูกไหม เราเราชอบเราอยากได้เราก็มันก็ต้องทำอะ อืม
ลองเปลี่ยนแนวสตรีมไหม ลองแนว IShowSpeed แบบสตรีม vlog
ผมอะอยากทำผมอะพูดตรงๆกับคนดูเลยผมอะอยากไป stream ข้างนอกบ้าง แต่ว่าผมกลัว
มีอาจได้แหละ แต่พอเขาอยู่วัยเรียนรู้
ผมกลัวบางทีแบบว่ามันเม้นทั้ง donate อะไรอย่างเงี้ย
แค่ต้องสอนเขาแบบเคร่งครัดเลยว่าคาแรคเตอร์พี่อาอ๋อย
ไปกูเจอกูจะเอามีดกูจะไปหามึงกูจะไปนี่มึงผมกลัวความมันมันเป็นจริงแบบนั้นไง เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูอะไรอย่างเงี้ยเจอกูเจอเช็ครุ่นใหญ่อย่างเงี้ย มันมีจริงไหมคนดูผมถามแบบตรงๆเลยมันมีไหม
เรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นพี่มาลี เปิดโดได้ตลอดครับ
มันมีไหม เอาแบบ ผมถามแบบคนดูตรงๆเลยอย่าโกหกผมนะผมขอตรงๆเออถ้ามีก็ไม่ไปหรอก
แก่จะสามสิบมาให้เด็กอายุสิบห้าในแชทสอน
เออถ้ามีผมก็ไม่ไปหรอกผมก็อยู่อย่างเงี้ยผมกลัว
ชวนพี่คิงมีลูกพร้อมกันจะได้โตทันกันมีเพื่อนเล่น
แกจะสามสิบแล้วไหม <laughs> เออเห็นคิงคิงบอกอยู่นะว่าอยากแบบทำลูกเพิ่มอีกคนนึง ทำทำคลิปนี่แหละครับ เห็นเพื่อนผมบอกอยู่นะแบบทำพร้อมกันเลยอะ
ถ้าด็อกกี้เฉียงซ้ายได้ผู้ชายร้อยเปอร์เซนต์
<laughs> ด็อกกี้เขียงพ่อมึงหอยสัตว์มันไม่ได้เป๋ซ้ายน้องบางทีมัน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 คือกางเกงอ่ะมันรัด มันไม่รู้มันจะออกทางไหนมันก็ออกซ้ายออกขวามึงจะให้มันตรงเหรอมันตุงมันก็ต้องหาออกซ้ายออกขวาดิน้อง อีเหี้ยมึงโดแต่ละอย่างแต่ตอนเช้าแบบ มีแต่ปั่นๆมาอีกแล้วเห็นไหมล่ะ
ก็ให้น้องๆไปด้วย ช่วยกันดูเขาติดตามในตัวตะเขา ทำร้ายตะทำไมคิด
โอ้คือผมก็ไม่รู้ผมก็แบบ ให้คนดูก็ชอบแบบว่าด่าไอ้นู่นให้นี่หน่อยด่าไอ้นั่นให้หน่อยด่าไอ้เฮียนี่ให้หน่อยเพื่อนผมอะไรอย่างเงี้ยจะให้ผมไปด่าใครนักหนา
ไม่มีใครทำหรอก แต่เจอที่ไหนโดนที่นั้น
นั่นไง เห็นไหมล่ะ แต่ผมไม่ได้ทำอะไรนะผมไม่เคยทำอะไรคนดูนะผมต้องบอกงี้ก่อน ผมก็อยากไปอยากอยากไปเหมือนกัน เชื่อไหม ผมอะ จะพูดยังไงอะมันมีช่วงหนึ่งอะตอนนั้นอะผมไม่กัดไม่กล้าตัดสินใจซื้อปืนเก็บไว้ที่บ้านไม่รู้ว่าคนดูเคยเห็นหรือเปล่านะ ผมอะระแวงไปหมดอะผมต้องซื้อต้องซื้อมาแล้วก็ต้องไปซ้อมยิงอะไอสนามยิงบีบีกันแล้วไปซ้อมยิงเป้าอะ ไม่ใช่ยิงเป้าดิยิงยิงธรรมดานี่แหละในไอ้นั้นอะ ผมเคยระแวงนะเว้ย
ถามกลับแบบจริงจัง
จริง
เฮียเชื่อในตัวแชทแค่ไหนผมเชื่อว่าไม่มีใครทำทุกคนพูดในแชทก็จบที่แชท กูถามจริงๆเถอะเกษมน้ำเพชรมึงเอาชื่อใครมาตั้งวะ
ๆเอาจริงๆผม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 ซื้อแต่ผมไม่อยาก ผมตั้งไปมั่วอันนั้นอะตอนนั้นผมตั้งไปมั่ว มันไม่มีชื่อใครหรอกผมเขียนไปมั่วตอนนั้นเด็กเกรียนไงอยากตั้งชื่ออะไรก็ตั้ง
เอาเงินซื้อพอตมาเป็นเงินเก็บดีกว่า จากภูมิบ้านหนองอีกึม
อืม ไม่รู้ว่าคนดูเคยเห็นหรือเปล่านะแต่ผมไม่กล้าเอามาโชว์แล้วไงผมกลัวออกเป็นข่าวไงเอาปืนมาโชว์เด็กหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ย เออก็ซื้อเก็บไว้ติดตัวครับแบบ
พี่ครับ สรุปพี่ชื่อมาลีต้าแหม่ม
มันมีเหตุอะไรอย่างเงี้ย
ตุ่นหมูป่ามาลีสวยมากมาต้าหรือไรครับ งง
มึงเคยเห็นด้วยเหรอ ออกแน่อย่าเอามา
คนสติไม่ดี ซื้อปืนได้หรอ ผมว่าโม้แล้ว
เออผมโม้ เคยเห็นช่องสายฟ้า ใช่เหรอมึงไปดูช่องไอ้สายฟ้าตอนไหน
วันนี้พระบิณฑบาตสายจังเลยครับ
อ๋อมันมีใบอนุญาตมีครับ มันก็ต้องซื้อไว้เก็บไว้ติดตัวเนาะ เอาไว้กัน
อายุมันสิบห้า มึงกลัวอะไรมันพวกนี้มันยังกลัวครูห้องปกครองอยู่เลย
โอ้โหโอ้โห ไม่ไม่ได้กลัวก็แบบว่ากลัวแบบรุ่นใหญ่แบบลายเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่วันเนี้ยที่น่ากลัวที่สุดอ่ะคือสักลายโชว์เนี่ยมันมันผิดไหมนี่ ผมถามคนดูตรงๆเลยมันสักลายโชว์มันผิดไหม คน ทำไมมันถึงไม่ผิดว่าสักลายโชว์ออกออกกล้องเนี้ย แต่ว่าคนดูก็อย่าไปทำตามผมนะ ต้องบอกก่อนเลย อย่าไปทำตามผมนะ เพราะว่าไอ้นี่มันผมสักในตัวผมเองอะแต่ก็อย่าไปทำตามนะ บางทีแบบบางคนแบบคิดว่ามันเท่บางทีมันไม่เท่นะเว้ย อันนี้ผมสักเพราะว่ามันมันมันไม่ได้ทำมานานอะมันมันลงสีของผมเองอะโอเคปะ
ปืนซื้อไว้ดีนะ ราคามันขึ้นนะ แต่มึงต้องมีใบปอ ศูนย์จุดสี่ นะ ไม่งั้นปืนเถื่อน
มีผมผมก็ทำมาทุกอย่างหมดแล้ว มันมีสตรีมเมอร์คนอื่นที่แบบ
ขอดูลายชบาแก้วหน่อยครับพี่
เป็นคนอื่นมันมันก็มีนะเว้ยแต่ทำไมคนดูผมยังงงกับตัวเองเลยทำไมช่องแชทเรามันถึงเต็มระบบแต่ทำไมช่องแชทคนอื่นเนี่ยครับบอสครับผมเอาใหม่นะบอสไม่เป็นไรสู้อะไรอย่างเงี้ยคือไม่มา stream ก็ไม่เป็นไร
ไม่ต้องถ่ายหรอกครับ
อะไรอย่างเงี้ยแต่กับการเราคือแบบ
วลอกลองคิดดูเจ็ดถึงแปดปีนี้มึงท้าใครต่อยบ้าง
ครับผมอะทำไมมันถึงแบบเต็มระบบ ไม่ต้องถ่ายหรอกครับโอ้
พอร์ตยังกล้าดูดในไลฟ์เสือกไม่กล้าสักกลัวผิดกฎ
มึงไม่เด็ดขาดมันไม่เด็ดขาดยังไงเขาเรียกว่าเลี้ยว ไม่เกี่ยวหรอกหมอไม่หมอเว้ยคือแบบว่าช่องสตรีมเมอร์อื่นๆนะมึงแบบไม่ไปเต็มระบบกันเว้ย
ตอนมึงสักสาวสาวเข้ามาดูมึงตึมแล้วมึงร้องยังหมา มึงอายเลยนะ เสียฟรอม
กลัวดิคือผมก็อายเป็นเหมือนกันลงสีลงอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ไอเนี้ยน่าสนใจไอคำว่าทัวร์ลงเรียผมอยากสักถามว่ามันมีความหมายกับผมไหมไหมแบบตอนแบบสามสิบกว่าเนาะแก่ไปเนาะมองขวามือเนาะใครแบบยังอยู่ในกลุ่มทัวร์ลงลีแม่งแบบอยู่ในตัวเราอย่างเงี้ยเนาะมันก็เฟี้ยวมันก็เท่อะแต่ว่าแบบสักเป็นภาษาอังกฤษอะ
มันเป็นแค่คำพูดครับ อย่าไปกลัวแต่มึงไม่สตรีม กูบุกบ้านแค่นั้นแชทที่จริงใจแบบนั้น มันอวยตะอวยจนเขินมึงชอบไหมละ
แชทที่จริงใจแบบนั้นมันไม่ไม่ใช่อย่างนั้นครับคือสตรีมเมอร์อื่นๆนะเขาแบบเม้นแบบแบบไม่มีเลือนอ่ะต้องพูดอย่างนี้พูดยังไงวะ
มึงอยากรู้ไหมมึงทำตัวไม่น่าเคารพไงหลอกหน้าหลอก หลังเป็นลิงหลอกเจ้า
ไม่มันเขาผมผมถึงพูดผมพูดจริงจังยังไงคนดูก็ไม่เชื่อเว้ย
เอฟซี ช่องอื่นเขาไม่จริงใจช่องนี้ จริงใจอยากให้พี่ได้ดีครับ
<laughs>
ในช่องมีแต่คำแนะนำดีๆ
ไม่มีเลยนะไม่มีเลยนะขึ้น stream มามือผมสั่นอย่างเงี้ย
มาลีชอบดูหนังใช่ไหมครับ
ไม่กล้ากดอ่ะ
เห็นชอบพูดคำพูดนาค่อม กูเห็นหลายรอบละ
ใช่ผมว่าชอบนาคอมผมผมแบบเป็น เอฟ ซี เขาเลยแหละต้องพูดในในนึงอ่ะ เขาแบบ มีเสน่ห์อ่ะเนาะเขาเป็นคนตลกอ่ะผมชอบนะ ผมชอบ เป็น เอฟ ซี เลยในวงการตลกอ่ะผมผมผมชอบนาคอมครับ ทำตัวเองนะแท้ผมทำอะไรผมไม่เคยทำอะไรกับคนดูเลยมีแต่คนดูอ่ะผมขึ้น stream มาปุ๊บโอ้โหไอ้หน้าโกรธตัวแดงมา
ไอตักแปรงฟันบ้างนะ เพื่อนเหม็นชิบหายเลยไอสัตว์
เนี่ยน่ะหน้าโกรธมาอีกแล้วเนี่ย มึงก็ตัวฮาเหมือนกันมันฮาตรงไหนวะ อ้าวฟังเพลงสมัยพ่อก่อนแล้วกันอยากฟังหวังเยี่ย เนี่ยพ่อผมชอบเปิดเพลงเนี้ยแล้วกินน่ะ
มึงอยากได้ปืนหรอเดวกูพาไปซื้อไม้ละแถวสำเพ็งเยอะเลย
เนี่ยตอนนั้นพ่อผมกินเหล้าอ่ะ ตอนนั้นแกกินหงอ่ะกินช็อตอย่างเงี้ย
มึงชอบให้ความหวังคนดูแล้วบิดไง
เนี่ยแล้วก็เปิดเพลงเนี้ย แล้วพ่อผม แล้วผมพ่อผมยกอย่างเงี้ย แล้วก็นั่งดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดเพลงนั่งดูอย่างเงี้ยผมฟังเนาะ
สวัสดีครับ พี่ต้า
เนี่ยพ่อผมกินเหล้าเพียวเงี้ย แล้วก็เปิดเพลงเนี้ยฟังอ่ะ เคยฟังไหมคนดูเคยฟังไหม นอนตอนไหนสิบเอ็ดโมงครึ่งครับเดี๋ยวก็นอนแล้วอีกชั่วโมงเดียวเนี่ยนั่งคุยกัน ไม่พ่อผมฟัง
แต่เอาจริงก็อยากให้สตรีมแนว IShowSpeed เปิดวงการสตรีมในไทย
เปิดวงการในไทยอ่ะเขาไม่เปิดหรอกเขาเขาจะเปิดกูเนี่ย น้องพี่ว่าเขาจะเปิดกูเนี่ยเขาไม่เปิดวงการในไทยหรอกเขาจะเปิดพี่เนี่ย นั่นแหละฮะ เพลงนี้ปู่ผมก็ฟัง
มึงรักคนดูไหม มึงรักกินสี่สิบดีกรีให้ดูหน่อย
พ่อมึง ไม่กิน
มีช่างสักยังครับ
มีแล้วครับ
เดี๋ยวส่งช่างไป ในคุกคนนี้เบอร์หนึ่ง แต่เขาบอกไม่สักออกหน้าอย่างสัก ผมไม่หล่อหรอก แต่แม่มึงรู้จักโอ้โห เธอรู้เรื่อง
เนี่ยตอนเนี้ยผมติดเพลงนะ จะอังกาศ ขอคำคมหน่อย ถ้าเธอไม่รักก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอนะ บอกไว้คำเดียว รู้เรื่อง เอ้ยตอนแล้วแล้วตอนนี้ซัมเมอร์เขาเป็นยังไงบ้างวะเขาได้เล่น จี ที เอ อยู่ปะ มีใครรู้บ้าง เขาเล่น จี ที เอ อยู่ไหมครับ เขายังเล่นอยู่ปะ
ที่พี่หนีวัด เพราะพี่หนีคุกมาก่อน โอ้โหเธอรู้เรื่อง
พี่ที่พี่หนีวัดเพราะพี่หนีคุกมาก่อนผม
ถ้าจะสักจริงๆ ผมอยากให้สักอะไรที่มีความหมาย เช่น
อืม
วัวลืมตีน สามสิบบาท แหนมกระตุก ช่วงนี้ไม่ทำคลิปเที่ยวเลยครับ อยากเห็นพี่มาลีไปเที่ยวพูลวิลล่ากับเสี่ยคิง
โอ้ ไม่ก็คือตอนแรกอาจจะทำ อยากจะไปเหมือนกัน
ในตรีมเทศอีในตี้เทศ
คือคุยเรื่องไปต่างประเทศด้วย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ต่างประเทศอ่ะก็คือเราเพิ่งไปเที่ยวกันมาก็จะแบบว่า
บายตะล่องลอย
จะพูดยังไงอ่ะมันก็ต้องวางแผนกันก่อนว่าจะไปวันไหนทำอันนู้นอันนี้วันไหนขายกาชาอุ้ยพูดผิดจะขาย จะขายไอ้ เอาเอาช่างแม่งเถอะจะขายตัวกาชา STAR TOWN วันไหนเนี่ยจะจะพูดยังไงอ่ะเออเรื่องงานอ่ะจะเคลียร์ตรงเนี้ยให้พวกมันเสร็จก่อนคือไม่ใช่ไปอยู่ต่างประเทศแล้วแม่งยังคุยเรื่องงานเที่ยวไม่มีความสุขต้องมานั่งสั่งงานทำอันนู้นอันนี้ขาย เออมันต้องมันต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนเว้ยให้มันเสร็จทำนู่นทำนี่ ไมครับอีกนี่นั่นที่มันต้องแจงอย่างนี้ให้เสร็จแล้วเราจะไปทำอะไรเราค่อยไปทำเป็นทีละอย่าง เออผมว่าคนดูเขาคิดได้อยู่แล้ว ถูกไหมไม่ใช่ไปทำนู่นทำนี่ไปต่างจังหวัด
ไอ้หน้าหล่อที่เธอบอกโดนวันนี้หัวมันโล้นไปแล้วนะ
อย่างไปบริจาคของเนี่ยไอ้ที่ผมจะไปเนี่ย มันก็ต้องเคลียร์ไอ้ตรงเนี้ยให้เสร็จก่อน
โอ้โหเธอยูเยื่อง
ไปมันจะได้แบบไม่ต้องมานึกถึงตรงนี้ มันจะได้รันของมันเออผมว่าคนดูรู้ ผมว่าคนดูรู้ เออมันมันมันต้องทำแบบเป็นทีละ step อะ เออ